สวัสดีค่ะบ่พ้อกันโดน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเก็บบักหอย เก็บบักหอยจูบค่ะพี่น้อง แล้วก็จะไปเก็บผักบุ้งมาให้หมูหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อยู่ไกลค่ะ อยู่สวนหลังบ้านเด้อ เห็นบ่พี่น้อง หลังบ้านคือเก่าบ่ได้ไปไกลมื้อนี้ อ้ายเอาน้ำมาจับก่อน แดดร่มลมตกบ่มีแดดปานใดค่ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นไอร้อนๆอยู่นั่นนะ แต่ว่าฝนบ่ตกเดะ ไปดูเลย เห็นบ่ หนองที่เคยมาถ่ายตอนที่น้ำหลายนะคะ ตอนนี้น้ำบ่หลายแล้ว พอดีย่างเก็บบักหอย ผักบุ้ง ไปเอาผักบุ้งก่อน เนี่ย เก็บผักบุ้งให้หมูก่อน บ่งามปานใด เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้ง เนี่ยค่ะ ดูสิ มีหนองน้ำด้วย ผักบุ้งนี่แฮ่งเก็บแฮ่งเกิดหน่อดีเด้นี่ บ่แม่นหน่อสิเขาเอิ้นหยังฮึ ยอดเด้เนาะ แฮ่งเกิด แฮ่งเก็บแฮ่งยอดหลาย เก็บผักบุ้งก่อน เดี๋ยวสิพางมบักหอย เห็นบ่ค่ะ ผักบุ้งไปให้หมูเฮา เดี๋ยวค่อยสิพางมบักหอยพุ่นหนองน้ำบักหลายนะ เก็บผักบุ้งแล้วล่ะค่ะ เห็นบ่ ให้พี่น้องเบิ่ง น่าสอบเขียวๆเต็มสอบแล้วพ่อ เดี๋ยวสิพาไปพี่น้องไปงมบักหอยเด้อ มีกระป๋องหน่อยอันหนึ่ง เดี๋ยวไปงมบัก เหลื่อมตาเนาะมันเลยบ่ค่อยได้พี่น้องนะ มีแต่บักหอยน้อย อันนี้หอยเชอรี่น้อย บ่เอา เอาแต่หอยจูบใหญ่ นี่ก็หอยจูบน้อยไม่เอา มันสิมีปิงบ่ฮะ เอา มันน้อยไป อืม เอาขนาดจังนี้ แต่ว่าหลายอยู่เด้ค่ะ แต่ว่ามีใบไม้ ไปหม้องใหม่ มีใบไม้ อ้าย ขี้ตม ไปที่อื่น ไปที่อื่น โอ้โห ฮะ ฮะก็เลือกเอา นี่บ่เอา บ่เอา บ่เอา เอาสองหน่วยใส่กระป๋องหัว นี่บักหอยน้อย เนี่ยบ่เอา เอาส่ำนี้ โอ้ หอยเชอรี่ แบบหลาย แต่ว่ามีแต่หน่วยน้อยๆ โอ้โห โอ้ มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยก็เอา เนี่ย ไปเลิกๆเบิ่งพี่น้อง มันมีแต่ขี้ตมเว้ย มีแต่ขี้โคลน แห่ค่าเดียว ดึงผักบุ้งแบบเมื่อยว่าหั่น หอยยามแล้ง ถ้าบ่มีน้ำนี่มันเข้าง่ายเดะนี่ ถ้าเข้าง่ายเขาก็ไปคั่วเอาค่ะพี่น้อง แบบว่า เอาเสียมไปโสกเอานั่นนะหม้องน้ำมันบกอะ มันก็จะเข้าง่ายเฮือนบักหอยเข้าง่าย แบบหลายเดี๋ยวงมต่อกันเด้อค่ะ เดี๋ยวฮอดบัดสุดท้ายสิ มาถ่ายให้เบิ่งว่าได้หลายบ่ อืม คราวเดียว ว่างหันน้ำมันขุ่น เอาซาวผักบุ้งขึ้นน้ำมันก็ขุ่น นี่จั่งซี้ก็ได้ เห็นบ่ สิบ่ค่อยชัดแล้ว เงาบักหอยมันก็ ซุมนี้มันสิเห็น เห็นบ่ซุมนี้หน่วยใหญ่ ซุมนี้บ่ต้องงมเลยเก็บเอาเลย นะคะ ไม่ให้น้ำมันขุ่น ว้าว เก็บบักหอยยามน้ำบกแบบม่วน ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว เก็บกันเด้อค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่ มาแล้ว บ่ทันล้างบ่เป็นตาแซ่บปานใด เดี๋ยวพาไปแย่งเบิ่งอีก เพราะว่าจะบ่เก็บหลายล่ะ ขานล่ะพี่น้อง แบบหลาย เพราะว่า มันต้องเอาไปเลือกเอาอะค่ะ เพราะว่าหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะ เนี่ยน้ำบ่เลิกเด้อค่ะนี่ น้ำตื้นๆเห็นบ่ อ่ามันจะเป็นเงาๆนี่พี่น้องนี่นี่แบบเนี้ย เห็นไหมเนี่ย เก็บเอาแบบเนี้ยค่ะเห็นไหมเนี่ย นี่บักหอยนี่ นี่แบบนี้เขาก็เลือกเอา ถ้าน้ำเลิกกล่องก็บ่ชัด ค่ะพี่น้องเห็นไหม บักหอยนี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่ง เห็นไหม เนี่ยเนี่ยสองหน่วยแบบเนี้ย หยิบเอาแบบนี้แหละ มันก็จะเยอะหน่อยปุ่นบักหลายแต่ว่ามันแนมบ่เห็นเลย อ้าวนี่ก็ได้นี่เห็นไหม นี่นี่ นี่ค่ะ เนี่ยมันยังไงเขาก็ไปล้างอีกทีหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ก็บักหอย นี่ เห็นไหม หอยเนี่ย โอเคพี่น้องพอละเฮาเดี๋ยวสิพาไปล้างหอยเบิ่งบัดนี้ ก็ล้างแล้วก็เลือกเอาตัวแบบว่ามันพอดีกินนั่นนะตัวน้อยเฮาก็เอาลงมาปล่อยคือเก่า ไว้มันออกแม่แพร่ลูก แฮ่แฮ่แฮ่เห็นบ่ หึเตะคือจัง หอยสลีใหญ่ นี่สองอันเห็นไหมเห็นไหม จะเดินเก็บเอานะจ๊ะแต่แถบนี้ฝั่งนี้ไม่มี เหมือนฝั่งโน้นเลย นี่ เห็นไหม พูดนะ ตัวใหญ่ๆอันนี้คือหอยที่เราเก็บมาได้นะคะ อันนี้เขาเอิ้นบากหอยเชอรี่นี่ก็เชอรี่กัน เวลากินก็เอาไปต้มต้มแล้วก็กีมเอาหัวมันกีมเอาหัวมันก็ผ่าตามันออกก็ก้อยหรือไม่ก็ถ้าร้านตำบักหุ่งเพิ่นก็เอาไปใส่ตำปลาตำมั่วจั่งซี้นะคะพี่น้อง นี่ล่ะเขาหามาจากสิ อันนี้หอยจูบที่เฮางมมาแล้ว ล้างน้ำเดียวล้างบ่ทันสะอาดเด้ค่ะนี่ เวลาบัดนี้มาก็มาเลือกก่อนเลือกขังไว้ ล้างก่อนแล้วก็ขังขังไว้จักคืนหนึ่งให้มันคายดินค่ะนี่ แล้วก็มื้ออื่นเราก็มาล้างอีกจนกว่าหน่วยมันจะสะอาดนะ นี่เห็นบ่มันยังบ่ทันสะอาด เพราะว่ามันอยู่ในน้ำโดน เนี่ยเราจะเลือกเอาตัวหน่วยใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าหน่วยน้อยๆเราก็บ่เอาหน่วยน้อยๆส่ำนี่เปรียบเทียบกันค่ะพี่น้องเห็นบ่อันนี้เราไม่เอา อันนี้เราจะเอา โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเลือกบักหอยกันเด้อซันเด้อ